Audio Jungle.
สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ได้ริเริ่มโครงการ STEM ศึกษา หรือ STEM Education โดยเน้นการพัฒนาแนวทางการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ทำให้เกิดการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ และสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน โดยในปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนศรีบุณยานนท์ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดตั้งเป็นโรงเรียนศูนย์ STEM ศึกษาภาค ประจำภาคกลางตอนบน มีจังหวัดที่รับผิดชอบดูแลจำนวน 8 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดชัยนาท และจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ 22-23 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีพิธีเปิดศูนย์ STEM ศึกษาภาค ประจำภาคกลางตอนบน และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนเครือข่าย STEM ศึกษาอย่างเป็นทางการ มีโรงเรียนเครือข่ายรุ่นแรก เป็นโรงเรียนนำร่องการพัฒนาจำนวน 6 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนปักเกร็ด โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ และโรงเรียนประชาอุปถัมภ์ นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนเครือข่ายสมทบอีกถึง 58 โรงเรียน
การจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM มีลักษณะ 5 ประการ ได้แก่ 1. เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการ 2. ช่วยนักเรียนสร้างความเชื่อมโยงเนื้อหาทั้ง 4 สาขาวิชากับชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพ 3. เน้นการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 4. ท้าทายความคิดของนักเรียน 5. เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นและความเข้าใจที่สอดคล้องกับเนื้อหาทั้ง 4 สาขาวิชา
ศูนย์ STEM ศึกษาภาค ประจำภาคกลางตอนบน ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาตามแนวทาง STEM ศึกษา ในปีการศึกษา 2558 ดังนี้
ศูนย์ STEM ศึกษาภาคกลางตอนบน โรงเรียนศรีบุณยานนท์ได้จัดการอบรมครูให้กับครูโรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนเครือข่ายสมทบ ณ โรงเรียนศรีบุณยานนท์
กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านทูต STEM ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีประสบการณ์ในอาชีพด้าน STEM โดยอาสาสมัครมาถ่ายทอดความรู้ ให้คำแนะนำ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน
STEM Club คือการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน รวบรวม และกระจายข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ กิจกรรมของการสนับสนุนการเรียนการสอน แบบบูรณาการ STEM ศึกษานอกห้องเรียน และยังเป็นการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ สร้างมิตรภาพ และทำประโยชน์เกื้อกูลกัน ระหว่างสมาชิกของโรงเรียนลูกข่าย โดยศูนย์ STEM ศึกษาภาค ประจำภาคกลางตอนบน จัดกิจกรรม STEM Club อย่างต่อเนื่อง เรามีความมุ่งมั่นและสัญญาว่าจะร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนว STEM ศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเป็นศูนย์ STEM ศึกษาต้นแบบ พัฒนาการจัดการศึกษาในโรงเรียน และนำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดในชีวิตประจำวันต่อไป